นะคะป้าโอ๊ตพา เพื่อนมาที่ฟาร์มนะคะเขามาเก็บตัวอย่างผักนะคะ ก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงตอนนี้มาอยู่ที่ฟาร์มเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้ไปตรงฟาร์มนะคะมาอยู่ที่ร้านก่อนนะคะ น่าจะเป็นสดๆจากฟาร์มนะคะทุกอย่าง มาฟาร์มจริงๆนะคะ
นี่นะครับแปลงหน่อไม้ฝรั่งครับโอ้โห
คือต้นเรียกแอสพารากัสหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ ทั้งหมดเลย ทีนี้เพื่อนเขา ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาบอกเขาไม่รู้ว่า ต้นไหนมันเป็นตัวผู้ตัวเมียนะเราก็เพิ่งรู้นี่แหละถ้ามันเป็นตัวเมียเขาเรียกเพศเมียมันจะ มีลูกอย่างนี้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าเบอรี่นะคะถ้าเป็นเพศผู้ก็จะมียอดๆแบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่มีเม็ดๆผู้ชายคนนั้นเขาคือเจ้าของฟาร์ม งานอะไรเลยนะคะป้าโอ๊ตหิวแล้วจัดการกล้วยก่อนเลยเป็นอุปกรณ์ของด็อกเตอร์นะคะด็อกเตอร์อะไรอะตื่นเต้นจังมีควันด้วย นี่คือไปศึกษาและเรียนรู้มาแล้วนะคะป้าโอ๊ตเกือบจะได้ด็อกเตอร์แล้วเหมือนกัน นี่เขาเรียกสารไนโตรเจนนะคะ
ไนโตรเจนเหลวครับ Liquid Nitrogen
ไนโตรเจนเหลว อย่าสิไม่รู้เรื่องแล้วทำเป็นพูด <laughs> ป้าโอ๊ตนะคะไม่รู้เรื่อง ด็อกเตอร์
มีน้ำแข็งแห้งด้วยนะ
มีความเย็นนะเนี่ยพิสูจน์แล้วด็อกเตอร์บอกว่าถ้าเอานิ้วจุ่มเข้าไปแตกใช่ไหมคะ
นิ้วจะเป็นน้ำแข็งเลยครับ
กี่อุณหภูมิเท่าไหร่
-198 องศาครับ
-198 แล้วก็ไนโตรเจนแล้วก็มี dry ice นะคะน้ำแข็งแห้งด็อกเตอร์บอกว่าไนโตรเจนเหลวจะช่วยรักษาคุณภาพให้สดคงสภาพเหมือนที่เราเก็บมาได้ดีกว่า
สภาพของ DNA ครับไม่ใช่
อ๋อสภาพ DNA
<laughs> ไม่ใช่สภาพของพืชนะครับพืช คงกินต่อไม่ได้แล้ว
สภาพ DNA ไม่ใช่สภาพของพืชเห็นไหม ป้าว่าไม่ได้เรียนนะ <laughs> แล้วก็จะต้องใส่ถุงมือก่อนใช่ไหมคะ
ต้องใส่ถุงมือด้วยครับ
แล้วก็โอเคเราไปลงฟาร์มกัน ก็ต้องเขียนกำกับไว้นะคะ แต่ต้องเขียนเป็นสัญลักษณ์ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง จะมีผู้หญิงและผู้ชายใช่ไหม
ครับ
นะคะ
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อย่างละกัน
อย่างนะคะ เมื่อกี้เจ้าของฟาร์มเขาบอกว่ามันมีสองเขาเรียกอะไร2,000ใช่ไหม
มี2,000 ครับ
มี 2,000พัน
พันนี้เรียกว่า Jersey Giant ครับ
Jersey Giant
แล้วก็ทางฝั่งนี้จะเป็น Jersey Knife
ฝั่งนู้นเป็น Jersey
Jersey Knife
Knife นะคะ knife
แปลว่ามีด
นะคะ แล้วมันจะมีดอกให้เราดูดอกก่อน
ครับมันจะมีดอกแยกต้นนะครับ เป็นต้นเพศผู้กับเพศเมีย
นะคะ เพศผู้กับเพศเมียเราไปดูอันนี้เพศเมียก่อน
ทีนี้ เพศเมียนะครับก็เราจะสังเกตว่ามันจะมาจากต้นที่
มีลูก
มีผลนะครับเขาจะเรียกว่าเบอร์รี่
มีผล นะคะเบอร์รี่เหมือนพวกบลูเบอร์รี่อย่างนี้นะคะแบล็คเบอร์รี่อันนี้คือ asparagus berry นะคะ เก่งไหมคะดร
ไรเก่งมาก แล้วทีนี้ดอกที่มาจากต้นนี้นะครับก็จะต้องเป็นดอกที่เป็นดอกเพศเมียนะฮะเพราะว่ามัน มีผลนั่นเอง ง่ายๆเลยครับ
แล้วเพศผู้จะไม่มีดอกแบบนี้หรือมี
เพศผู้ก็จะเป็นดอกธรรมดาแต่ว่าจะไม่มีผลครับแต่ประเด็นคือ ดอกเพศเมียนะครับถ้าสังเกต เข้าไปดีๆนะครับมันจะมีการพัฒนาของรังไข่ที่สมบูรณ์กว่านะฮะจะเห็นว่าอันนี้นะครับจะเป็น ส่วนของรังไข่นะครับ ใหญ่แต่จะไม่มี anther แต่ถ้าเป็นดอกตัวผู้จะมี
โอเค
anther ใหญ่กว่าแต่ว่าจะไม่มีรังไข่นะครับ
โอเค โอเค
แค่นี้นะครับ
anther กับ anther นี่เดียวกันปะคะ
คล้ายๆกันนะครับ
ค่ะ โอเค พัน knife เมื่อกี้นะคะ เราหาตัวเมียแทบไม่เจอ แต่ตัวนี้ปรากฏว่าดรบอกหาตัวผู้แทบไม่เจอ ตัวเมียเยอะ เขาเอาไปผสมกันหรือเปล่าคะ
เขาไม่ผสมครับ
ไม่ผสม
ของเจ้าของฟาร์มนะครับแต่ว่าที่อื่นอาจจะทำ
เอานะคะ ก็เก็บแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะเอา
เป็น ไฮบริด
เข้าหลอด อ๋อ อันนี้คือไอ้ตรงที่เราเก็บไปกินเปล่า
ที่เราไปเก็บกินคือเป็นยอดครับมันจะยังกว่านี้ฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ที่เราจะเก็บ
ใช่ไหม
นี่ครับ
นี่ต้องหาตัวผู้ก่อนนะคะ เพราะว่า ด็อกเตอร์บอกว่าถ้าเราหาตัวผู้ไม่เจอแล้วเอาไปแต่ตัวเมียมันจะเสียเวลา เพราะมันจะไม่สามารถ ปั๊มลูกได้ อ๊ย
เจุอแล้วครับ
ไม่ใช่อ่ะเจอแล้วเหรอเก่งมาก
ครับ นี่นะครับดอกตัวผู้ มันก็จะเห็นไหมฮะว่ามันจะมี anther สีเหลืองๆเนี่ยครับ
มีสีเหลืองๆ เมื่อกี้มันไม่มี เมื่อกี้มันมีแต่สีเขียว
เมื่อกี้มันจะมีแต่สีเขียวเดี๋ยวผมจะหยิบ ตัวที่เป็นตัวเมียให้ดูนะครับ
โอเค
เทียบ อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย นี่ฮะ
นี่นะคะ
ตัวเมียเขาจะไม่มี anther นะครับ แต่ว่าส่วนของ ovary เขาจะใหญ่มาก เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเขียวๆตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตัวผู้เนี่ยจะมี ovary เล็ก แต่ว่าจะมีการพัฒนาของ anther ที่
ก็ สังเกตแล้วกันว่ามันจะคนละสี
ใหญ่ขึ้นครับ แค่นี้แหละครับ
โอเคค่ะ นี่นะคะคือดอกมันฝรั่งเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่มันฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งค่ะ
เมื่อกี้ต้นตัวเมียเราอยู่ไหนที่เก็บ
อยู่ข้างหน้า เข้าไปอยู่ในหลอดแล้วเห็นไหม อ๋อ เดี๋ยวเขาก็เอาไอ้หลอดเนี่ยแช่เข้าไปในถังไนโตรเจนนะคะป้าโอก็นึกว่าจะเอา ไอ้ตัวมันฝรั่งแช่เข้าไปซะอีก ไม่ใช่ซะแล้ว ทำไมตัดดอกใหญ่ไปเลยไม่ได้คะ
คือในดอกใหญ่นะครับ มันจะมี หลายช่วงของอายุดอกรวมกันอยู่ครับ ทีนี้ ที่เราศึกษาเนี่ยเราเน้น ดอกที่มี เขาเรียกนะฮะมันยังมีอายุน้อยครับ
ก็เลยต้องค่อยๆตัด
ใช่ครับ แต่นี้ต้องเอาไปเลือกอีกนะครับ
ทีละน้อย
ถ้ากลับไปถึงที่ห้องทดลอง
อ๋อ ต้องเลือกอีกเนี่ยนะคะ เห็นไหมมันจะมีในดอกใหญ่เนี่ย มันจะมีเป็นแต่ละแง่งละแง่งนะ เขาตัดเป็นแง่งๆไป แล้วไปซื้อจากตลาดเลยไม่ได้อะคะ
ซื้อจากตลาด คือจริงๆงานทดลองนะครับ เขาต้องรู้ที่มาที่ไปของต้นพืชนะฮะว่ามันเป็นพันธุ์อะไรแล้วก็ได้ตัวอย่างมาจากที่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้าจะทำซ้ำเนี่ย เราจะได้ทำได้ แต่ถ้าเราไปซื้อจากตลาดเราจะไม่รู้ว่าพันธุ์ที่เขาขายกันเนี่ยมันคือพันธุ์อะไร
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อันนี้ตัวผู้มั้ง หรือเปล่า ใช่ ตัวผู้
อู้แอบไป เพิ่มพุงนะคะ
เดี๋ยวก็ไม่ได้กลับบ้าน
ปรากฏว่าด็อกเตอร์บ่นบอกว่าไม่ยอมช่วยกันเลย เดี๋ยวต้องช่วยเขาซะหน่อย หาผิดหาถูกมาโทษเราไม่ได้นะ ที่มันเป็น ตัวเพศผู้กันบ้างนะคะ เอ๊ะ เพศผู้หรือเพศเมียลืมไปแล้ว
ตัวเมียครับ
ตัวเมียตัวเมียนี่ไงเยอะเลยตรงนี้นะคะเยอะเลยเป็นเม็ดๆนี่นะคะ ทำอะไรคะเนี่ย
จะเอาตัวอย่างแช่ครับแช่ในน้ำยา ทีนี้ asparagus mid male asparagus female เดี๋ยวต้องไปเก็บดอก
เหมือนแพทย์ อาสาไหม แต่จริงๆไม่ใช่แพทย์นะคะ นักวิจัย
เป็นแพทย์สยาม
<laughs> แพทย์สยา
อันนี้ early
ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราวนไปดูทางโน้นดีกว่าเรามองไม่เห็น มันอยู่ในโหลแล้วนะคะมองเห็นไหมเห็นนะ
นี่นะ แต่เราไม่เอาดอกคราวนี้
ตอนนี้เราได้ขั้นตอนถึงขั้นตอนขุดรากนะคะขุดรากถอนโคนนะคะ เพราะว่า เราเก็บ ดอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้ไม่ใช่ว่าขุดง่ายๆนะคะ โอ้ยรากยาวซะด้วย มันขุดยากเพราะว่าดินมันแข็ง นี่นะคะเราเห็นรากแล้วเห็นไหมคะราก เรียบร้อยได้มาแล้วนะคะหนึ่งหลอด เอาต้นใหม่ไหม อึแล้วต้องกบนะคะอุ้ยไม่ใช่
ตลกนะเราอ่ะ แล้วว่าเราไปขุดรากท่วมไม่ต้อง
นี้ ตอนนี้ด็อกเตอร์ฉลาดนะคะด็อกเตอร์บอกว่าเรามาขุดตรงกอใหญ่ๆมันจะได้มีรากเยอะๆนะคะเมื่อกี้ด็อกเตอร์โง่ <laughs> หลอกด่า แล้วก็เมื่อกี้ป้าโอถามด็อกเตอร์ว่าต้องแบ่งรากเมียรากผู้ไหมด็อกเตอร์ตอบไม่ต้องค่ะผสมกันไปได้เลย นี่นะคะไม่ต้องขุดลึกก็เจอแล้ว ถอนเลยค่ะ จากการเก็บใส่หลอด โอเค เหมือนเก็บไปทำยาสมุนไพรเลยเนอะ นี่มา รับประทานมื้อกลางวันนะคะรับประทานดูไหมมากินนั่นเอง ที่ร้านอาหารเวียดนามตรงแถวแถว บ้านแหละเป็นครั้งที่สองที่มาครั้งแรกดารินพามานะคะ คนไม่มีเลย
มีแต่ผี
ตอนที่มากับดารินก็ไม่มีคน เขาอาจจะแน่นตอนเย็นกว่านี้ก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหม วันนี้เขามีกล้วยบวชชีด้วยนะแต่เขาบอกเขาใส่ทาปิโก้ทาปิก้าอะไรเนี่ยเราไม่รู้จักมันคืออะไรเดี๋ยวถ้าไม่อิ่มมากเดี๋ยวจะลองสั่งดูแต่ถ้าอิ่มมากก็อด ชอบตรงใบ กระดาษรองจานเนี่ย มันจะเป็นราศี12ราศี ข้าว กับ ไก่สับปะรดนะคะ ส่วนของอีกหนึ่งท่านวันนี้พูดเพราะเห็นไหมเป็นท่านเป็นคู่คน
เป็นทานเป็นท่านเป็น
คุณท่านสั่งอะไรคะคุณท่าน
อะไรเนี่ย
ของคุณท่านชื่ออะไรไก่เหมือนกัน
ไม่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 ใช่ไก่อ๋อใช่ชิค
มีเห็ดด้วย ไก่
ไส้งอนชิคเก้น
ไส้งอนนะคะไม่มีไส้นะคะ
ไก่ไส้งอนนั่นเอง
ไก่ไส้งอนโอเคต่อไปก็ รับประทาน เข้าปาก